เวลาที่เราไปตามร้านต่างๆหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆเนาะหรือว่าพวกซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็จะมีการจัดวางสินค้า promotion เหล่านี้ตั้งแต่ข้างหน้าร้านเลย เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสินค้า promotion ถึงต้องอยู่ที่หน้าร้านครับ โดยปกติเนี่ยนะครับมนุษย์เราหรือว่าลูกค้าเนี่ยนะครับที่เวลาไปที่ห้างสรรพสินค้าหรือไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยเรามักจะมีเป้าหมายอยู่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยไปที่นั่นเพื่ออะไรดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตดูดีๆนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสินค้า promotion สินค้าที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะซื้อแต่ด้านในครับโดยเฉพาะด้านในลึกๆนะครับมักจะเป็นสินค้าที่เราซื้อบ่อยๆซื้อเป็นประจำเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องซื้อสินค้าเหล่านี้และกว่าที่เราจะเดินทะลุเข้าไปถึงด้านในเนี่ยนะฮะเราก็ต้องผ่านสินค้า promotion สินค้าที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะซื้ออีกตั้งมากมายนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเคสอีกเคสหนึ่งก็คือห้างซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งที่อเมริกานะฮะมีการจัดสินค้าที่แตกต่างออกไปจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่อื่นนะเขาเนี่ยครับมีการจัดสินค้าที่ใช้ร่วมกันอยู่ใกล้ๆกันครับเพื่อเป็นการเพิ่มยอดขายครับเขาก็เลยนำสินค้าเหล่านี้เนี่ยมาไว้รวมกันนั่นเองนะครับมันก็คือเป็นลักษณะเทคนิคเดียวกันเลยก็คือสินค้าที่เขาอยากให้เราซื้อเขาก็จะมาวางไว้ให้ใกล้ตาเรานั่นเองนะฮะ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการจัดวางสินค้านะถ้าเกิดว่าเราสังเกตซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับเราจะพบว่าหลายๆที่นะมีการจัด layout ที่คล้ายๆกันครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่คนเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตอะครับเขาไม่อยากให้ลูกค้าเขาต้องหลงอยู่ในนั้นดังนั้นการจัด layout สินค้าที่เหมือนๆกันในแต่ละช็อปเนี่ยนะครับจึงเป็นหนึ่งในวิธีการสร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้าเพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ เทคนิคเหล่านี้ที่เรารู้มาเนี่ยนะครับเราสามารถนำเทคนิคนี้นะครับไปใช้กับสิ่งที่เราออกแบบมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยนะครับได้มีประสบการณ์อย่างที่เราตั้งใจไว้อย่างที่บอกไปนะครับแยกออกมาเป็นสองแบบนะครับหนึ่งคือสินค้าหรือของที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะค้นหาอยู่แล้วกับสองคือสินค้าหรือของที่เราอยากจะให้ลูกค้าได้เจอนะครับลองนำเอาเทคนิคเหล่านี้นะครับไปใช้นะครับเพราะว่ามันมีผลครับในเชิงจิตวิทยาของคนที่เข้ามาใช้บริการเข้ามาใช้สินค้าของเรานั่นเองนะครับและนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมสินค้า promotion ถึงต้องอยู่ที่หน้าร้านครับ อย่าลืม subscribe ช่อง Creative Talk แล้วมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับรายการ Design You Don't See เพราะความลับของ design ซ่อนอยู่รอบๆตัวคุณครับ